ขาดเธอก็เหมือนขาดใจวลีนี้ไม่เกินจริงสำหรับผู้ชายที่ชื่อว่ามาร์ตินโอเดการ์ดเพราะตั้งแต่ที่เขาถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปจากเกมทีมชาติอาร์เซนอลก็ได้แปลเปลี่ยนจากทีมที่มีเกมรุกดุดันแข็งแกร่งไปเป็นทีมที่ตีนบอดไร้พิสงทันทีในช่วงแรกเหมือนว่ามิเกลอาร์เตต้าได้แก้ปัญหาด้วยการปรับหมากมาเล่นในระบบ 4-4-2 ใช้ฮาแวร์ตยืนหน้าคู่กับทรอสซาปรากฏว่าทำได้ดีเกินคาดคว้าชัยได้ 5 เกมจาก 7 นัดสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นแถมกระหน่ำยิงไป 17 ประตูหากมองดูผิวเผินเหมือนว่าปืนใหญ่จะไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกมรุกแต่ถ้าเจาะลึกลงไปในรายละเอียดแล้วประตูส่วนใหญ่ที่พวกเขาทำได้ก็มักจะมาจากลูกตั้งเตะหรือไม่ก็จังหวะฉาบฉวยเสียส่วนใหญ่พอนานวันเข้าแผลของอาร์เซนอลก็เริ่มเปิดขึ้นมาขึ้นเรื่อยๆลูกตั้งเตะจากที่เป็นทีเด็ดเริ่มใช้การไม่ได้เกมรุกก็เริ่มไร้ไอเดียขาดตัวสร้างสรรค์เกมหายนะก็เริ่มจะคลืบคลานเข้ามา HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์ ซึ่งแผลดังกล่าวครับมันก็เปิดกว้างอย่างชัดเจนในเกมที่บุกไปเยือนบอร์นมัธตลอดทั้งเกมอาร์เซนอลมีโอกาสง้างตีนยิงเพียงแค่ 6 ครั้งเท่านั้นและจบลงด้วยความปราชัยสกอร์ไป2-0 และที่หนักยิ่งไปกว่านั้นครับคือการพ่ายแพ้ในเกมเยือน 2 เกมติดต่อกันรวมทุกรายการแถมยังยิงไม่ได้แม้แต่ประตูเดียวซึ่งมันเป็นการบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเกมรุกของอาร์เซนอลตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงวิกฤตอย่างหนักการขาดหายไปของโอเดการ์ดมันส่งผลกระทบมากมายเหลือเกินครับรูปเกมก็ไม่ไหลลื่นการเข้าทำก็ไร้ไอเดียไม่ต่างอะไรกับทีมกลางตารางซึ่งต้องยอมรับตามตรงว่าณเวลานั้นอาร์เซนอลเหมือนเป็นไก่ไร้หัวไม่มีคนคอยกำหนดทิศทางการเล่นของทีมบูกาโยซากาจากเดิมที่เป็นตัวความหวังในการผลิตสกอร์แต่พอไม่มีโอเดการ์ดมา combo ในพื้นที่ทางกราบขวานั่นทำให้ฤทธิ์ของซาก้าด้อยลงไปอย่างชัดเจนส่วนระบบการเล่น pressing ที่เป็นจุดเด่นของอาร์เซนอลในยามที่มีโอเดการ์ดเป็นผู้นำการวิ่งแต่พอพี่แกไม่ได้ลงสนามประสิทธิภาพการ pressing ก็กลับทำไม่ได้ดีเหมือนเดิมสถิติบ่งบอกไว้แบบนี้นะครับว่าอาร์เซนอลเมื่อไม่มีโอเดการ์ดพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะเพียงแค่ 47% เท่านั้นเรียกว่าไม่ถึงครึ่งแต่พอมีโอเดการ์ดลงบัญชาเกมรุกทัพปืนใหญ่มีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงถึง 66% พอโอเดการ์ดสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงอีกครั้งในรอบ 13 เกมวันที่บุกไปเยือนเชลซีเขาได้เปลี่ยนอาร์เซนอลจากหลังตีนเป็นหน้ามือโอเดการ์ดเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสมากที่สุดในเกมนี้ที่ 4 ครั้งและก็ทำได้1แอสซิสต์เกมต่อมาเปิดบ้านพบกับทีมม้ามืดอย่างฟอเรสต์โอเดการ์ดก็สร้างสรรค์โอกาสได้มากสุดเช่นเคยแถมยังมีอีก1แอสซิสต์ไปอีกเรียกได้ว่ากลับคืนสนามปุ๊บก็สามารถทำแอสซิสต์ได้2เกมติดต่อกันและ2เกมเยือนล่าสุดบุกไปอัดสปอร์ติ้งลิสบอนที่กำลังฟอร์มแรง5-1ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต่อด้วยบุกไปถล่มเวสต์แฮมคาบ้าน 5-2 โดยมีโอเดการ์ดบัญชาการเกมรุกในสนามเท่ากับว่าการกลับมาของโอเดการ์ดอาร์เซนอลเก็บชัยได้3นัดจาก4เกมที่เขาลงเล่นแถมยังกระทุงตะข่ายคู่แข่งได้14ประตูเพียงเท่านี้ก็บ่งบอกได้เป็นอย่างดีแล้วว่าโอเดการ์ดสำคัญกับอาร์เซนอลมากมายขนาดไหน ไม่เพียงสำคัญในเชิงเกมรุกแต่ยังสำคัญไปถึงระบบการเล่น เพราะว่าการที่อาร์เซนอลมีโอเดการ์ดก็เหมือนกับการได้ขับ Hilux Revo Prerunner รถที่ทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างผ่อนคลายไร้ความกดดันช่วงล่างนิ่งนั่งสบายในทุกสถานการณ์โอเดการ์ดเป็นนักเตะหนึ่งเดียวของอาร์เซนอลที่ไม่มีใครทดแทนได้นี่เป็นหัวใจและเป็นทุกอย่างของทีมโดยแท้การขาดหายไปของโอเดการ์ดมันส่งผลกระทบอย่างแสนสาหัสต่อทั้งแฟนบอลและสโมสรบวกกับความเป็นผู้นำในสนามที่เป็นจุดศูนย์รวมจิตใจให้ทีมกลับมามีความเชื่อมั่นอีกครั้งนี่คือเหตุผลว่าทำไมโอเดการ์ดถึงได้รับปลอกแขนกัปตันของทัพปืนใหญ่ซึ่งหลายสื่อกันนะครับเชื่อกันว่าการกลับมาของมาร์ตินโอเดการ์ดจะทำให้อาร์เซนอลกลับมาสู่เส้นทางลุ้นแชมป์อีกครั้งหลังจากที่ออกทะเลไปนานแชมป์ลีกปีนี้อาจจะยากหน่อยกับการตามหลังลิเวอร์พูลถึง 9 คะแนนแต่มันก็ยังมีโปรแกรม UCL FA ครับเราไปถึงลีกครับที่อาร์เซนอลยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์นี่แหละครับเป็นความสำคัญของกัปตันทีมชาวนอร์เวย์ผู้นี้ว่าทำไมทัพปืนใหญ่ถึงขาดโอเดการ์ดไปไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์